สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครับเจออาร์ตคนรักเกษตรเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่สวนยางนะครับมาหยอดน้ำกรดนะครับวันนี้ ก็ จะมาพูดเรื่องนะครับ กรีดยางหน้าแล้งนะครับกรีดยางหน้าแล้งก็คือ ช่วงนี้เป็นยางผลัดใบนะครับยางมันช่วงผลัดใบนะครับก็เลย บางเจ้าอาจจะหยุดกรีดแล้วนะครับแต่ว่าของผมปีนี้ผมตั้งใจจะผ่าแล้งนะครับผมจะกรีดผ่าแล้งจนถึงเดือนมีนานะครับก็ตอนนี้ก็เข้ามีนาแล้วแหละนะครับ ก็ จะกรีดอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะปิดก็คือเดือนมีนานี่คือจะกรีดทั้งเดือนเลยนะครับเพราะว่า น้ำยางมันลดลงแล้วนะแต่บางต้นมันก็ออกเยอะนะครับแต่บางต้นก็ไม่ออกเลยนะผมก็ปิดไปหลายต้นละ อย่างบางต้นผมก็ปิดไปหลายต้นแล้วเดี๋ยว ให้ดูนะครับ นี่ อย่างต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้ผมก็ปิดไปแล้วนะครับนี่ ต้นนี้มัน งอกใบใหม่ครับแล้วก็ต้นนี้ด้วยนะครับมันไม่ค่อยออกนะอย่างต้นนี้มันก็ยังออกอยู่นะครับ นี่จะพามาดู นี่ครับ บางต้นก็ออกเยอะนะครับนี่ ออกเต็มถ้วยเต็มถ้วยเลยครับบางต้นนะครับเนี่ย ข้างล่างไป อันนี้ก็ มีที่6แล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ดูนะครับ สวนผมนะครับมันยาง มันผัดใบมันหล่นไม่พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวต้องออกมาดูข้างนอกนะมันจะเห็นชัด เนี่ยครับ อย่างอันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือใบงอกใหม่นะครับนี่ใบงอกใหม่แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมครับต้นเดียวกันนะมันก็ยังมีใบเขียวอยู่นะครับ มันสลัดไม่หมดครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยผมมันเลยเป็นเหตุให้ผมไม่หยุดกรีดนะครับก็คือผมจะกรีด จนกว่ามันจะ ไม่ไหลครับ ก็คือ นะครับ อันนี้ยังใบชุดเก่าอยู่นะเห็นไหมครับ มันไม่ได้หล่นหมด เนี่ย แต่ตรงปลายอ่ะตรงปลายหล่นละแล้วก็งอกใหม่ละเห็นไหมครับตรงนี้ครับนี่ วันนี้บรรยากาศดีนะครับครึ้มๆอย่าให้ฝนตกมากเลย นี่ครับอันนี้คือใบงอกใหม่นี่ครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะพูด รวมไปถึงข้อดีข้อเสียของการกรีดยางผ่าแล้งด้วยนะครับก็คือ หน้านี้ครับ เดี๋ยวผมพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีก็คือเราได้กรีด ยางหน้าแล้งนะเป็นการกรีด ตัดดอกนะครับกรีดผ่าดอกเขาว่าเขาที่ ว่ากันนะเขาว่า เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีดอกออกมาเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ฝอยๆนะครับเนี่ยมีดอก แล้วก็กิ่งนี้จริงๆมันดอกมันออกมาเต็มเลยนะครับแล้วผมกรีดอ่ะ เหมือนกับว่าเรา กรีดน้ำยางออกมาแล้วน้ำยางมัน ไม่พอไปเลี้ยง ดอกเลี้ยงใบครับก็เลย ทำให้ดอกมันสลัดนะครับมันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่กิ่งนะมันเป็นข้อดีนะครับมันหล่นจริงๆนะครับแต่ผมหาไม่เจอ ตอนกรีดไปหยอดไปหยอดน้ำกรดเงี้ยมันจะตกอยู่ในถ้วยยางอ่ะมันก็จะเห็นอยู่นะครับ แต่อันนี้มันเดินหาไม่เจอนะครับ มันก็ ติดบ้างอยู่บ้างหล่นบ้างนะครับอย่างบางยอดไม่มีเลยนะครับนี่ครับไม่มี อย่างยอดนี้จะมีนะครับ ในกล้องมันไม่เห็นนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกัน ซูมกิ่งนี้แล้วกัน นี่ครับเห็นไหมครับ นี่กิ่งนี้นี่ มันจะมีดอกนะครับส่วนกิ่งนี้ไม่มีนะครับนี่ ไม่มีดอกนะครับ ส่วนกิ่งนี้จะมีนี่เห็นไหมครับเล็กๆอ่ะเป็นดอกนะครับ ซูมให้สุดเลย นี่เห็นไหมครับ นี่ แต่กิ่งนี้ไม่มีนะครับเห็นไหมมันสลัดนะครับตอนที่ มันงอกมันแตกใบมาใหม่มันคือมันดอกมันมาพร้อมเยอะมากนะครับดอกมันมาแบบเนี้ยเยอะมากนะครับ เนี่ยแบบกิ่งเนี้ย มีทุกยอดเลยนะครับ แล้วผมก็เลยตัดสินใจปีนี้กรีดผ่าดอกนะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมไม่ได้กรีดนะปีที่แล้วนี่ผมเสียหายไปหลายต้นเลยครับคือว่า มันติดดอกติดผลนะครับแล้วเวลาฝนตกอ่ะมันเข้าหน้าฝนใช่ไหมครับมันหนัก ปลายมันหนักนะครับมันหักเลยครับปลาย ยอดยางของเราหักมันกิ่งมันหักลงมาเยอะเลยนะครับ มันก่อให้เกิดความเสียหายนะครับอันนี้คือข้อดีของการกรีดผ่าแล้งนะครับ ข้อเสียก็คือ ทำให้ น้ำยาง ที่มันกักเก็บไว้นะครับมันไม่พอที่จะไปเลี้ยง ใบนะครับ มันทำให้อาจจะทำให้ ยอด ไม่สวยใบไม่สวยบ้างนะครับแต่ว่าของผมว่ามันโอเคนะใบผมสวยมากครับผมว่านะครับเพราะว่า ผมไม่ได้กรีดทุกวันนะครับผมกรีด1พัก2นะครับ ผมใช้ระบบกรีด1พัก2นะครับ เดี๋ยวให้ดูใบเลยนะครับ ใบของผม เนี่ยใบจะใหญ่ ผมถือว่าใบมันใหญ่นะนี่มือผมนะเนี่ยครับ ใบใหญ่มากนะครับ อันนี้ใบเก่าอยู่นะครับอันนี้ใบเก่ายังไม่ร่วง ใบเก่ามันก็ยังมีหน้าที่ผลิตน้ำยางให้เราอยู่นะครับ มันยังผลิตน้ำยางให้เราอยู่แต่ใบใหม่อ่ะ มันยังผลิตไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอจนใบแก่นะครับ ใบนิ่มมากใบเงามากนะครับนี่ไม่มีโรคนะครับสังเกตดูไม่มีโรคไม่มีใบด่าง อย่างปีที่แล้วนะปีที่แล้วก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับใบด่างใบนะครับ ปีนี้ไม่มีนี่ครับคือข้อเสียอันนี้คือข้อเสียของการกรีดผ่าแล้งก็คือน้ำยางอาจจะ ไม่พอที่จะมาเลี้ยงยอดเลี้ยงใบแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งการกรีดของเราด้วยนะครับว่า เราจะกรีดทุกวัน1พัก1หรือว่า1พัก2พัก3ก็แล้วแต่เจ้าของสวนจะ จัดการระบบการกรีดของตัวเองนะครับอย่างผมเนี่ย ผมก็ใช้ระบบนี้นะครับ ในการกรีดผ่าแล้งนะครับ ก็คือกรีด1พัก2มีพัก3บ้างบางวัน เพราะว่า ช่วงนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะว่าผมทำบ้านด้วยนะผมสร้างบ้านใหม่นะทำบ้านใหม่ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปให้ดูนะครับ นี่ก็บ้านก็ไป 60-70% ละใกล้เสร็จละ ครับ เดี๋ยวให้ดูก้อนยางนะครับ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่ แต่ว่าน้ำยางเริ่มลดละเห็นไหมครับ กล้องทำไมมันเบลอๆขออภัยนะถ้ากล้องมันเบลอนะเพราะว่าผมแพนไปแพนมานะครับ นี่ มันก็ออกเยอะครับบางอันนี้ผมสลับถ้วยนะ ครับ อย่างต้นเนี้ย6 มีดเต็มนะครับ ช่วงนี้ก็โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะครับ5-6 มีดเต็ม บางต้นก็หายน้ำหนักยางหายไปเยอะนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ มาพูดเกี่ยวกับการกรีดผ่าแล้งแล้วก็ข้อดีข้อเสียให้ฟังกันนะครับ เพราะว่า อาจจะเอาไปปรับใช้กัน อย่างบางคนนะครับที่ยังไม่ปิดกรีดนะครับ ก็อาจจะเอาระบบเดียวกับผมนะครับไปลองใช้ดูนะครับ หรือว่า คนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วที่ทำอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคครับถือว่าดีครับ เราก็ใช้ระบบนี้กันมานานนะครับกรีดผ่าแล้งนะครับ เราไม่ได้ กรีดแบบ2พัก1เหมือนตอนหน้าฝนหรือว่า1พัก1นะครับ เราต้องมีระยะให้มันได้ ไปเลี้ยง ใบมันด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยังบานไม่สุดนะครับ อันนี้ ไอ้ที่หล่นที่หลัง แต่ไอ้ที่ หล่นก่อนนะครับนี่ครับเห็น จะเห็นใบอันนี้ใบแก่ใบที่ยังไม่หล่น อันนี้ใบใหม่ที่ขึ้นมาใหม่ครับ ของสวนผมนะมันจะหล่นตรงปลายนะครับ มันไม่ได้หล่นแบบทั้งต้นอ่ะ อย่างบางสวนที่ผมเห็นนะครับ มันจะหล่นพร้อมกันทั้งต้นเลยแดงแดงทั้งต้นเลย แล้วก็จะร่วงหมดเลยนะครับร่วงลงมาหมดเลย แต่ของผมอ่ะมันจะร่วงแค่ตรงปลายก่อน อย่างเงี้ยอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย ตรงปลายใบใหม่ออกมาเลย แล้วข้างล่างก็ยังมีใบแก่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็เลยเป็นเหตุให้ผมต้องกรีดผ่าแล้งนะปีนี้ครับ เพราะว่าอีกอย่างก็คือผมไม่มีส้มด้วยนะปีนี้ส้มไม่ติดนะครับ ปีที่แล้วส้มไม่ติดถ้าติดก็คือจะได้ขายช่วงเนี้ย มีนาเมษาช่วงนี้ครับ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ขายส้มก็เลยมีเวลากรีดผ่าแล้งแล้วก็ทำบ้านด้วยนะครับ ก็เลย การทำคลิปก็อาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ